วันนี้เรามาเก็บหัวไชเท้ากันนะคะ ด้วยเวลาที่น้อย ตอนนี้หัวไชเท้าออกดอกแล้วค่ะ เคยเห็นไหมคะ หัวไชเท้ามีดอกเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้พี่ทัศน์มาเก็บหัวไชเท้า หัวใหญ่มากเลยนะคะ ค่อยๆถอนค่ะพี่ทัศน์ อ้วนมากค่ะพี่ทัศน์
นี่ค่ะ สมบูรณ์
โอ้ รายได้ของ BanRaiPermsap นะคะ ปลูกเล่นๆค่ะ แต่ว่าไม่เล่นเลยนะคะ ผลผลิต สวยงามค่ะ แก่กว่าคนก็หัวไชเท้าเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ใช่ไหมพี่ทัศน์ <laughs> สวยงามค่ะ
สุดยอดอ่ะ เนี่ยค่ะ สวยงาม
เราไม่ได้ไปขายตลาดนะคะ แต่ว่ามีคนสั่งจองเรามาค่ะ เราถึงมาเก็บผลผลิตค่ะ เรากำลังพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ
นี่วันนี้สวย
สวยค่ะ หน้าตาดีค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวสั่งจองมาค่ะ เราก็เก็บขายแบบสดๆเลยนะคะ อ้วนมากค่ะ